มาทำอะไร
หนูมีของขวัญให้ศิษย์พี่ค่ะ
ไหน
นี่อันนี้ของอร่อยของพี่ดาเลย
เออ อะไรล่ะ อะไรล่ะ สวัสดีมังกร สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ เอาว่ามีผู้อื่นตอนนี้ <laughs> ว่ามีผู้อื่นเลยบ่
ศิษย์พี่เนาะ
โอ้โอ้ยผู้ตอนนี้ ตอนนี้เขาเดินทางมาหอดอำนาจเจริญนะครับ มาอยู่ที่อิหยังก่อน เทียงนาบอกเพิ่นว่า เราจะมาพักที่อำนาจเจริญ เออเทียงนานี่พี่น้อง เราจะมาพักกันที่อำนาจเจริญแล้วก็จะ เดินทางกันต่อไป ที่อำเภอพนาเนาะ เพื่อไปงานอยู่ที่อำเภอพนานะครับ โอ้ เงียงเลย สิ่งที่บ่น่าคิดมันเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เข้ามากินข้าวอยู่ร้านเทียงนาครับ พอดีว่าเพิ่นล้างหม้อไปแล้ว ปาดโธ่ผู้ใดคือกล้าเฮ็ดกับข่อยจั่งซี้วะ เขาบ่ฮู้ว่าข่อยเป็นไผนี่ ถิ่นข่อยเดะเนี่ย เดี๋ยวข่อยบอกพ่อเฒ่าข่อยมาสั่งปิด ไป โอ้ บ่น่าถามดอก เอาเดี๋ยวเราเปลี่ยนร้านครับ เราเปลี่ยนพิกัดก่อน เรามาฮอดแล้วเพิ่นล้างหม้อเบิดแล้ว เปลี่ยนร้าน นี่ ไป ไปหยังก่อนเมื่อกี้ ไปร้านเถียงนา เขาล้างหม้อแล้ว ได้หาหม้องกินใหม่ครับพี่น้อง ก็สิมากินอยู่นี่ตั่ว ครัวเจริญอาหารพะนะเออก็สิเจริญอาหารอยู่ดอก ตอนนี้เพราะว่าคือกำลังงงอยู่ว่ามันอยู่ไสซั้นเดะ กำลังคิดออกว่า เข้าไปนี้เป็นเมืองอำนาจ ไปนี่ยโสธร ไปทางนี้ไปยโส ไป ไปแยกบ้านน้ำปีก ทางนี้เข้าเมืองอำนาจ แล้วก็ทะลุออกไป พู้นล่ะ เอ้ย ขี่วนไปวนมาข้อยงง เอ้า กินข้าว ซาเกินนะครับ ตอน
อีเมล Google AdSense ของพ่ออันเพ่ง น่าจะเพ่งธนกิจบ่
สวัสดีค่ะ
จำบ่ได้
นายก็สิจมแล้วคุณสวัสดี
จ้ะ อ่าแม่นที่มันตรงกันกับเลขบัญเอ้ยกับธนาคารกสิกรที่มันเป็นเฮงธนกิจ
มาทำอะไร
หนูมีของขวัญให้ศิษย์พี่ค่ะ
ไหน <laughs> ธิดา อะไรอะ
มีของขวัญให้ศิษย์พี่ค่ะ
ของขวัญ <laughs> เงินสองร้อยตัวนี้
เงินมาไล่เพิ่นให้
ขาดอย่างนั้นเหรอลูก
ไปเอาไอ้นั่นมาติดอะไรนะ ไอ้
มันเป็นมาลัยคล้องคอแบบวงกลมค่ะแล้วลมมันพัดแรง
ไปต่อเอาได้
อัดเครื่องเป๊ะแห้ง
เอา เขาเอาอะไรนะ
ตอนที่ห้องเรื่องกระถินมาสีวิไลมี เรื่องกระถินมาสีวิไลห้อง เอาเราเอาไปต่อ
เอาเทปเหรอคะ
ใช่ใช่เทปใส
เทปใส
ก็เอาเทปใส่ ไม่นั้นก็เอากาวอันเหมือนน้องทำก็ได้
กาวไม่ได้ลูกต้องใช้เทปใส
ได้มันเป็นกาวนั้นหนูทำแล้วติดสนูเองเนี่ย
อืม
อันนี้หลอกออกคือที่หนังหนังไป
โอ้วันนี้ขอบคุณเจธิดา
ไม่เป็นไรค่ะ
พร้อมกับอะไร นี่เป็นไงล่ะขวดใหญ่เลยวันนี้ สดไหมก่อนนะสดจังเลยก่อน สดสั่นไหม
รถอยู่ดีดอก
เป็นหยังคือได้สดจังสั่น
บัวมันไง
อืม
กินกินรู้ว่ากินไม่อิ่มดอกกินอะไรก็หาลูกส่งไว้บ่ได้ถุง
ได้ครับ ห่วยห่วย โอ้ มากินข้าวเพิ่นก็มาขอถ่ายรูปนำ โอ้ย ที่ถ่ายเบื้องหลังคนดังเนาะ <coughs> ถ่ายเบื้องหลังคนดังเมืองศรีสะเกษดอก
ไป ข้างหลังกี่ดี
คนดังเมืองศรีสะเกษเนาะ
ข้างหลังกี่ดีสวัสดีค่ะ
คนดังเมืองศรีสะเกษแถวศาลากลาง เลยไฟแดงไปนิดนึงไปหาซื้อน้ำแดง
ใช่ใช่คนดังไทยอุบลกันนะ
เอ้ยสู่คนดังศรีสะเกษบ่ได้ดอก <laughs> มาอีกแล้วมาตรวจกิจการสาขาอำนาจเจริญ
เจ๊จ้าน
น้องธิดาลาว
อันนี้ใช้ดี
แอบถ่ายเอาดอก
ใช้ได้ไหมใช้มันแพงไหม
อันนี้คิดแยกต่างหากนะคะ
ใช้ยังไม่เป็น
ใส่ถุงไหมคะ
ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ไป ลองใส่มันไปซื้อขนมโรงเรียนไปบ่
โอ้ย แล้ว
<laughs>
ที่ไอ้ว่าอันนั้นใช้
เทียนโน้ต
เดี๋ยวเราจะไปดูไปดู ไปดูอ้ายอ้ายมาซื้ออะไรไหนของอ้ายได้อะไรครับ ซื้อไข่ โอ้ไอ้มังกรได้ไข่น้องธิดาลาวก็เลาะอยู่นู่นเนี่ย เจ้าของกิจการมื้อนี้มาทั้งสองพร้อม เจ้าของกิจการเพิ่น มาทั้งอ้ายทั้งน้อง
อ่านที่ ไม่เอาและไปเรามาซื้อของอีก
นี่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  อันนี้ไม่ได้รักด้วยอันนี้ซื้อมา
แม่นบ่
ถือมาเองนะไม่ได้เอาเขาไม่ได้ขโมยนะเอาถือมาจากรถอ่ะ
เอาแล้วปัญหาเกิดแล้วครับปัญหาเกิดแล้ววันนี้เจ้าของกิจการมาเองมาทั้งพี่ด้วย โอ้สิกินเบิดบ่ล่ะ
เอากินพรุ่งนี้เลย
อ้า วันนี้มาตรวจกิจการกับน้องธิดาไอ้มังกร มาตรวจสาขาอำนาจเจริญพะนะ มาฮอดวันเซเว่นสิปิดหนีจาก โอ้โหพี่มังกร พี่มังกรซื้อไอ้นี่ไปฝากน้องหน่อยนี่ ซื้อขนมไปฝากน้องธิดาหน่อยนี่
เออน้องก็มาด้วย
นี่ไง นี่นี่นี่
โอ้
เดี๋ยว
นี่อันนี้ของอร่อยของพี่ดาเลย
อะไรอะไรอะ
เออ
อะไรอะ
อะไรล่ะอะไรล่ะ
อะไร
พี่มังกร
มากกินนะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
มา
ไปแล้วไม่อยากกินหรอกโปรตีนกินมาเยอะแล้ว
โปรตีนค่อยเอิ้นโปรตีนเขาบ่ได้เอิ้นโปรตีน
อุ้ยนุ่มๆอุ้ย นุ่มๆเด้
ร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์
อย่าถ่ายคลิปแม่คนที่หู หนูรักเอาขนม
มันว่ามันของเมียสีตึงเด้อนี่เด้อ มันว่ามันของ
เสียเติม
สีตึงขอขนมเซเว่นเด้อสีตึง
อุ้ยอันนี้ที่ล้างจมูกใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาไหม
มันเป็นน้ำเกลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชิมดูก่อนน้ำเกลือมันเค็มนะ
ชิมอะไรหนูเคยล้างอยู่ อันนี้นะคะ
เหมือนกันค่ะคนละยี่ห้อเฉย
ไม่อันนี้จมูกโอ้ย เด้อบ่เอาเลย
ไปล้างจมูกเอาขี้มูกออกมากินที่ดาลาวน่ะ
อี อันนี้หวานมาก แต่อร่อย แต่หนูไม่เคยกินหนูเห็นเขาโฆษณา
คือสีหูว่ามันแซ่บเดี๋ยวนี้
เห็นเขาโฆษณา
ไม่เคยกิน
เออ
เป็นหยังก็คือเบียนตั้งแต่อยู่นำหมู่นี่แท้เบียนฮะ มารอตั้งแต่ประตูเซเว่นเพิ่นเปิดอยู่นี่ หึเจ้าของกิจการ
อยากได้แถวนี้ละ
อยากได้หยังแถวนี่
เออต้องใครในโลกคน
ตรวจกิจการ
อยากได้อันนี้น่ะ
เธอดูเวลาด้วยนี่มันกี่ทุ่มกี่ยามเนี่ยดูด้วยเนี่ย ยี่สิบสองโมงแล้วนี่
แค่นี้เอง
จะมาตรวจกิจการอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย
หนูอยากได้อันนั้นน่ะสิพี่
อยากได้อะไร
รองพื้น
เอาของหนูมันไม่มีเหรอ
ไม่ของหนูมันมันต้องเป็นสีดำ อันนั้นมันดำไหมคะ ต้อง
อิหยังคิดว่าเอา มันคือหยัง
น้องก็ กินไหนบ่ล่ะ
มันกินได้จั่งใดแนวแหย่ขี้หูเขา <laughs> ธิดาลาว
ยี่สิบบาทเองเอาไหมล่ะ
เออ จะเอาไปทำอะไรล่ะ
ไม่แย่ขี้หูไงคะ
โอ้ยเอา มันกิน
อย่าเสร็จเอามากินหรอ
อืมแหย่เสร็จก็เอามากิน
ว้ายบ่กินเด้อ
พุ่นน่ะเอามีแต่เล็บพุ่นเด้เอาไปฮอดก็เอาไปถิ้มใส่บุบาดนี้
มันไม่พอ
อืมมันไม่พอก็เอาไว้ก่อน
นี่จะตัดเล็บไหมอ่ะไม่ยากทำไมนั่น
ใช้บักอ้ายได้พอแล้วบ่นั่น อ้าพี่มังกรพอแล้วเด้อ ตรวจกิจการแค่นี้พอ
แต่ที่ไหนอยู่ดอกอันนึงโอเคโอเคใจ
เว้ย
โอใจ
เฮ้ยไปแล้วพุ่น ใช้มีเงินหลายปานใดนี่ฮะ ธิดาลาว มีเงินหลายปานใด
พี่นั่นสนิทอ่ะ
ใช้เอามาสิไปเบิ่งกันน่ะ มีหกสิบบาทเนี่ย ป๊าด
เอาไว้ด้วยกันเลย
มันจะไม่พอ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหัวใส
อันนี้ก็จะดีไอเดี๋ยวแม่ของหนู
มาเหลี่ยมหลายอีกแล้ว
โน้ตเลยพ่อเขามากินเงินไหม
ขอโทษคือมีแบ่งแดงๆมานี่หึ เออบ่ธรรมดาจ้าเลย
เคาน์เตอร์นี้เลยค่ะ
ไปแม่
หลายคนเถอะเนาะ
อืม
จบได้ไหมคะ
ดีเนี่ยอันอัน อันนี้แหละแต่แค่ ก็คือดีแท้
ใส่ด้วยนะคะ
ใส่ค่ะ
เออ เบิ่งของ อ้ายมังกรมาตรวจกิจการมื้อนี้ ถ้าเบิ่ง ของเจ้าของกิจการน้อยเพิ่น
พอประลองเงินน้อง
พอบ่น้อ พอบ่น้อ
เซเว่นรับไหมเซเว่นรับไหม รับค่ะ
รักจังเลย
ไปอ้ายมังกรไป
เอ้า
ไปกันเด้อ
ถ้าจอบเบิ่งเอา
มี มียี่สิบสองอ่ะไม่มียี่สิบเอ็ด
ไปเราขึ้นรถกันดีกว่า ปล่อยไว้นี่แหละสองคนนะ และแล้วประตูได้เปิดสามครั้งแล้วเขาก็ยังไม่ออกมา <laughs> และแล้วเขาก็พากันออกมาแล้วนำทีมโดยธิดาลาวไปไหนไม่รู้คนเนี่ยไปไปชั่งน้ำหนักได้บาทนี่โว้ย หนักพอสองขีดบ่เนาะ สองคนร่วมกันนะบ่ทวนอัน ไม่อันนี้นะนั่นพี่มังกรสองคนรวมกันไม่ถึงหกสิบนั่นน่ะ ไปครับ กลับไปนอนกันนะครับ